สวัสดีเช้าวันพุธที่ 2 มีนาคมนะฮะ ก็ศึก FA Cup เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ แฟนแมนยูหลายๆคนตื่นมาดูผลก็ต้องบอกในใจตัวเองว่าไม่ใช่กูคนเดียวแล้วล่ะที่ตกรอบด้วยน้ำมือของมิดเดิลสเบอร์ครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฮะโบโลกลายเป็นแจ็คผู้ฆ่ายาครับ เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ ไป 1-0 ครับจากลูกยิงของจอชโคเบิร์นในช่วงต่อเวลาพิเศษ 30 นาทีนะหลังจากที่ 90 นาทีเนี่ยยันเสมอ 0-0 เอาไว้ได้นะก็ถือว่า <laughs> สเปอร์เป็นอีกหนึ่งผู้โชคร้ายครับที่ต้องตกรอบไปด้วย น้ำมือของสิงห์แดงนะตามหลัง Nohn United ไปก็ถือว่าน่าสนใจครับว่าโบโลปีนี้จะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนอย่างน้อยก็เข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะส่วนอีก 2 คู่ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแมนซิตี้บุกไปสอยปีเตอร์โบโล 2-0 แล้วก็ทางคริสตัลพาเลซก็เฉือนเอาชนะทางสโต๊กไป 2-1 ฮะก็เมื่อคืนนี้ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เลยตกรอบไปอีก 1 ทีมนะฮะส่วนค่ำคืนวันนี้ ยังมีอีก 3 คู่ด้วยกันนั่นคือลูตันทาวน์ครับจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีซาแธมป์ตันพบกับเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเจอกับนอริชซิตี้นะฮะก็ดูแล้วถ้าไม่มีพลิกล็อกแต่อย่างใดก็ทีม top ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็น่าจะผ่านไปได้แบบไม่น่าจะยากเย็นมากสักเท่าไหร่ก็น่าจะมีสูสีตรงคู่ของเซาแธมป์ตันกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนี่แหละที่ช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะฮะส่วนข่าวอื่นๆเมื่อคืนนี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีคู่หนึ่งเนาะก็คือเบอร์ลี่ครับแหมหลังจากแรงมาหลายเกมก็แพ้คาบ้านให้กับเลสเตอร์ไป 0-2 ครับเจมส์ มาดิสันกับเจมี่วาร์ดี้กลับมายิงประตูได้ครั้งหนึ่งนะครับผมไปที่เรื่องของฟีฟ่าบ้างดีกว่าฮะก็หลังจากเห็นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับเรื่องรัสเซียกับยูเครนก็ฟีฟ่าเมื่อวันก่อนเนี่ยแหละก็ตัดสินใจที่จะแบนทีมชาติรัสเซียฮะแล้วก็สโมสรจากรัสเซียในศึกฟุตบอลยุโรปครับห้ามแข่งขันนะครับผมโดยเฉพาะ ทีมชาติรัสเซียเองที่จะมีคิวเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยก็ถูกแบนไปครับในเกมที่จะเจอกับโปแลนด์ในเดือนหน้านะครับผมส่วนสปาร์ตักมอสโกในศึกยูโรปาลีกที่จะไปเจอกับทางอาร์บีไลป์ซิกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ถูกแบนปรับตกรอบไปกลายเป็นไลป์ซิกที่เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้แบบสบายๆเลยนะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ทั่วโลกครับไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าสงครามไม่มี อะไรที่มันทำให้มันดีขึ้นมาเลยนะฮะ ส่วน ข่าว Nohn United ต้องบอกว่าช่วงนี้เงียบๆนะฮะไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะมีข่าวแค่เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญนะฮะก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอราล์ฟ รังนิกออกมาพูดสัมภาษณ์ถึงความพร้อมล่าสุดนะฮะน่าจะประมาณช่วง เย็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะฮะในเกมวันอาทิตย์นี้ที่เราจะบุกไปเยือนทางแมนซิตี้ครับในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ท้าทายของรังนิกเลยเพราะว่าต้องพยายามเอาที่ 4 มาให้ได้ครับถึงแม้ว่าโอกาสณตอนนี้มันจะค่อนข้างยากพอสมควรนะครับผมเพราะว่าแมนยูเราทำแต้มหล่นหายไปและยิ่งโปรแกรมใน เดือนมีนาคมนะฮะโอ้โหโปรแกรมนรกเลยเจอซิตี้เจอสเปอร์เจอลิเวอร์พูลนะ ยากบอกเลยแล้วก็อีกหนทางหนึ่งที่จะไปเอาโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้โอ้อันนี้บอกเลยว่ายากยากยิ่งกว่าเดิมยากกว่าการคว้าแชมป์อันดับ4นะแต่ก็อย่างที่บอกไปความเป็นไปได้มันก็ยังมีอยู่นะแต่อันดับแรกต้องผ่านตาหมีให้ได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันในรอบถัดๆไปแบบเกมต่อเกมแล้วกันเนาะสำหรับแฟน Nohn United ก็ช่วงนี้อาจจะเงียบหน่อยนะก็เดี๋ยวหากมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะครับ